ตอนนี้เรามาที่ร้านแม่เก๋
ค่ะ
ห้วยกระบอก
ค่ะ
ซึ่งเป็นชาวจีนแคะแท้ๆ
ค่ะ
เราจะให้เขาขายสินค้าเป็นขัก อ่ะอาแจ๋
ค่ะ
เชียงกอง
ไข่ค่อยก้อนอันนี้ไข่ค่อยก้อน
กี่ตอพัด
ปั้นโหล ล่วงปักซ้ำ
ปั้นเหรอ เลี่ยงปัก30พัด
หยินโลซี่ปักอื้อ
ถ้าซื้อเป็นกิโลจะถูกกว่า 450 เท่านั้น
อ่า อ่า กะเลียก็ช่อยหลุยก็หยินหย่องนะ
หันยิ้วช่อยหลุยก็คือกะหล่ำตากแห้ง
เออ กะหล่ำปีตักแห้ง ก็
หยองตัดใหม่ขายยังไงคะ
ปั้นโลก็ล่วงปักซ้ำหยินโล
ครึ่งโล 230
กี่โลก็ซี่ปักอื้อ
1กิโล 450ราคาเดียวกัน
อ่า ค่ะ
แล้วยังมีอะไรอีกคะ
ยิ้วก็เหมียนเซียนข้าวเหมียนเซียน
เหมียนเซียนเช่าเหมียนเซียนจิก้าเช่าแฮหมอ
ข้าวเหมียนเซียนเฮ้
อ๋อ
ยาฮอซีด
ล็อกมาใกล้นะหันยิ้วมาใกล้เฉียงเฉียงเนี่ย
กิ้วช่อยกิ้วช่อย
กิ้วช่อย
อันนี้กิ้วช่อย
หยิ
หยิกกล้อง30พาร์ท
ดกล้อง30พันเอาหันยิ้วเฮียงกู
ยังล็อกยังโก
และอันนี้แหมาใกล้นะ
เรียกหำป้าน
หำปั้น
หำป้านหมูกว้าล็อกหมูกว้า
ใช้มะละกอทำปกติยังมีอีกอันหนึ่งก็คือช่อยแถวปั้นแต่อันนี้พอเป็นหำปั้นเราจะใช้
ช่ อยแถว หมูกว้า
มะละกอ หมูกว้าหนีล็อกมาใกล้นะยิ้วหมูกว้ายิ้วมาใกล้
ป้าน ยิ้วหมูกว้ายิ้วก็หูซ่อนแถว
ยิ้ว หูซ่อนแถว
แล้วก็หูเจียว
หูเจียวด้วย
อยู่พอก
ที่สำคัญก็คือจะต้องมีกากหมู
กากหมูใช่
นะ พูดแล้วน้ำลายไหลเดี๋ยวซื้อกลับบ้านด้วย
อ่ะ
ยังหันยิ้วมาใกล้
ไอ้แก
จู้เกียกมาใกล้นะ
จูเกียบ
โอ้ไถ่เกียก
ไข่ไข่ก็ นี่จูเกียบ
นะ คอนอันฮอชิดแห่หมอแล้วหันยิ้วแกล่อน
ยิ้
แห่หมอ
วร่อนเฮ
ยิ้วล่อนยิ้วล่อนจู้แถ
ยิ้วร่อน
แล้วยิ้วจู้แถก็คือคากิ
นี่ คากิ
ตุ้ยไหมตุ้ย
คากิ
แล้วงี้หันยิ้วใหม่มาใกล้อันตอนนะ
ยิ้วก็ อันนี้ช่อยหลุยก้อน
ช่อยหลุยก้อนแล้วล็อกมาใกล้นะซ้ำฉันหยุกแห่หมอหรือ มีหมูมีอะไรไหม
นี่ยิ้ว แล้วก็เฮียงกู
เฮียงกูใส่เห็ดหอมด้วย
แล้วยิ้วถ่ายช่อยด้วยยิ้วก็
อะไรอีก แล้วก็มีฟองเต้าหู้ก็คือแถวฝูผีแล้วก็หันยิ้ว
แล้วอันนี้ ถ่ายช่อยก้อน
ถ่ายช่อย
ไถ่ช่อยก้อน
แล้วก็หยิบ
ทำไมเราเรียกไถ่ช่อยก้อนล่ะ
ก็ยิ้วก็ห่ำช่อยถ่ายก้อยถ่ายช่อยอันนั้นถ่ายช่อยไง
ห่ำช่อยอะถ่ายช่อยอะหยิบยอง
อ๋อ ก็คือเอาที่เอาไปทำหำช่อยนั่นแหละมาทำช่อย
ใช่
ใช่
ก้อน
ใช่ช่อยก้อนตักแห้ง
หยิบ
แอนห้ามว่าไถ่
ไง
ถ่าย
ช่อยก้อน
ถ่ายช่อยก้อน
แล้วก็หันยิ้วแถวฝูผีเหมือนกันด้วยไหม
ยิ้ว
อุ้ยหอมจังเลยอ่ะ
แล้วก็ใหม่ผ่อนด้วย
แล้วก็มีข้าวสวยก็เรียกว่า ผ่อนเหรอ